สวัสดีครับไอเจตรวจบัญชีสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญของประชาชนชาวไทยกันทุกท่านนะครับผมตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ก็เป็นวันที่เราจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกผู้นำของเรานะครับ ออกผู้นำของเรามาบริหารประเทศกันนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ให้ลุกหรือออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือก พรรคที่ชอบคนที่เรารักนะครับ ออกมาบริหารประเทศ วันนี้เป็นการถือว่าเป็น วันสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมออกไป ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนดีเข้าสภามาทำหน้าที่บริหารประเทศบริหารบ้านเมืองของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับแปดโมงนะครับ เวลาแปดโมงเช้าถึง ห้าโมงนะครับผมห้าโมงนะครับผม ห้าโมงเย็นนะครับ ในการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงก่อนที่จะไปทำธุระหรือจะไปทำ กิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับผมอย่าลืมแวะไปเข้าคูหา เลือกตั้งเลือกคนดีเข้าสภา เป็นตัวแทนของ พี่น้องทุกท่านนะครับ ไปบริหารประเทศไปบริหารบ้านเมือง บริหารเศรษฐกิจให้ อยู่ดีกิน